เก้า แปด แปดเก้า แปด เม็ด เดียว
ครับ
อย่าลืมนะครับเก้าแปดเม็ดเดียว
ครับ ครับ เสียงดังฟังชัด
โค้งสุดท้าย เก้าแปดเม็ดเดียว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ศาล ตาจันตาเซยายมีหลักกิโลให้โชคนะครับ มาหาอาจารย์ยานะครับ ตามเลขความฝันอาจารย์ยานะครับ เพราะว่าอาจารย์ยางวดที่แล้ว เข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็มี เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ วันนี้เรามาติดตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมช่วงโค้งสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับอาจารย์ยาเลขความฝันงวดนี้จะฝันถึงใครฝัน ถึงนักรบโบราณอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับอาจารย์ยานะครับสี่งวดซ้อน
เข้ามาสี่งวดซ้อนแล้ว
สี่งวด สี่งวดซ้อนเขา บ่มีผาดบ่ต้องกลับ สำหรับเลขอาจารย์ยาต่อไปนี้คืองวดที่ห้า
อันนี้งวดที่ห้า
ครับงวดที่ห้านะครับเอางวดนี้เด้อเด้ออาจารย์เด้อ ครับ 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 สาธุ สาธุอาจารย์ อาจารย์ยาสี่งวดซ้อน ไม่ผมมีพลาด ต่อไปงวดที่
ครับ ที่ห้าครับ
ห้าเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ที่ห้า
งวดที่ห้าแล้ว
ต่อไปงวดที่ห้าครับ
ครับ
คนงวดที่ห้ายิ่งมั่นใจกว่าทุกงวดอีก ที่ผ่านๆมา
คือหลายแล้ว คือหลายแล้วหลายใบแล้ว
ซื้อหลายใบแล้ว
ครับ งวดนี้
อืม นะครับ
อ๋อ
ฝนก็สิตกว่าเท่านี้ เดี๋ยวให้อาจารย์ยา เล่าความฝันเลยเนาะ
ครับ
อ่ะให้อาจารย์ยาเล่าความฝันเลยครับอ่ะเข้าไปเลยครับ
ครับ ฝัน
ฝัน
ครับความฝันก็ฝันได้เหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่แต่แกว่ามีเพิ่มถึงเก้างวด ครับ
สิให้เก้างวด
มา ครับจะให้เก้างวดทหารเก่าบอกแล้ว
อ๋อ
บอกแล้ว สองมือแล้ว ครับสองมือนี่แหละ
เพิ่นเพิ่งเขามาฝันใหม่อีกบ่อาจารย์ยา
ครับเขามาฝันใหม่
ได้มาแล้วสี่งวด
อ๋อ
ครับสี่งวด
งวดนี้งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
เพิ่นจะให้เก้างวด
เก้างวด
คนเดิมๆบ่อาจารย์ยา
คนเดิมๆคนเดิมๆครับคนเดิมๆครับนักนักรบเก่า
คนเดิมๆคือนักรบ นักรบเก่านักรบโบราณ
ศึกบางพระจันทร์แหละศึกบางพระจันทร์ครับ
อ๋อ
ครับ เพิ่งก็มาบอกแล้ว สิให้เก้างวด
สิให้เก้างวด
คอยดูจะเข้าตรงหรือไม่ตรงผิดหรือหลุด
อืม
ที่ได้ยินแม่หมูเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะว่า
ครับ
ครับ
อ่าฝนตกฝนมันเลยพาเข้ามาเพิ่นเลยเอิ้นเพิ่นเลยปลุก
ครับ
ครับ
ลุงย่าเนาะค่ะ
ครับ
อืม
บัดนี้ลุงย่าเลยให้เพิ่นว่าก็ปลุกเฮ็ดหยังติ
ครับ ครับ
กำลังคุยบ่
ให้กำลังคุยกันอยู่
โอ้คุยกับไผ
แต่ก็ฮู้แล้วเลขนะฮู้แล้ว
อืม
แต่มันบ่สุด ได้แต่เลขบ่สุด
ที่คุยคุยกับไผค่ะ
คุยกับทหารเก่า ครับ
ทหารเก่า
นั่งคุยกันเลยในฝันน่ะ
ครับนั่งคุยกัน
ค่ะ
ครับ
คุยกันอยู่แถวใดอาจารย์
อยู่แถวนี้แหละ
นั่งคุยกันอยู่นี่
นี่งวดนี้อยู่หมองนี้คนนั่งอยู่หมองนั้นผมนั่งอยู่หมองนี้คุยกัน
อ๋อ ครับ
ตายายก็อยู่ทางนี้
อืม
คนหนึ่งตาเซ่อยู่ทางพุทธ
ครับ
ซุมมันนั่นน่ะซุมตายายมันแนมแต่ปาก ทหารเก่าสิ
อืม
แนมแต่ปากทหารเก่า
ครับ
เพิ่นเว้าบ่ได้หยัง คือทหารคือทหารแหละไปพวกจ่าพวกนั้นอบรมแม่นบ่
ครับ
อบรมมาก็นั่งอยู่ซื่อๆบ่มีเสียงดอกนั่งอยู่ซื่อๆตายาย
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นก็บอก
เพิ่นใส่ชุดจั่งใดอาจารย์
คุยกัน มันบ่ได้ใส่เสื้อหรอกได้จูงกระเบน
ใส่โจงกระเบน
ครับจูงกระเบน
อืม
แต่ก็แต่กี้ก็บอกแล้วเนาะเพิ่นว่าถามผมว่า
ครับ
ถามผมว่าเจ้าเคยถือทหารบ่ครับผมถือผมถืออยู่
อืม
นั่นเป็นลูกศิษย์ผมเพิ่นว่า บอกว่าเป็นลูกศิษย์
อืม เพิ่นว่าอาจารย์ยานี่เป็นลูกศิษย์เพิ่น
เพิ่น เอ่อเป็นลูกศิษย์เพิ่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็บอกเลขมาบอกมาบอกมามันก็เขา ตรงๆเลยเนาะเขาตรงๆเลย
ครับ
สี่งวด
อืม
แต่งวดที่สองงวดที่สองเพิ่นให้ ห้าแปดเก้ามันออกห้าเก้าแปด
ครับ
แต่ผมปล่อยไปสองตัวไม่ได้ปล่อยไปห้าโอ้สามตัว
อืม ครับ
ไม่ได้ปล่อยไป
อืม
ครับ แต่งวดนี้ผมจะปล่อยสามตัวด้วย
โอ้
งวดนี้
งวดทุกเที่ยวปล่อยแต่สอง
สอง
งวดนี้สิปล่อยสามเลยบ่อาจารย์
ปล่อยสามปล่อยสามงวดนี้
อ่า
ปล่อยสามด้วย แต่เน้นๆก็ เม็ดเดียวคือเก่า
ให้เม็ดเดียวคือเก่า
ครับเพิ่นว่าเน้นเม็ดเดียวคือเก่า
ครับ
ครับเพิ่นบอกเม็ดเดียวคือเก่า
อืม
แต่ผมก็มัก สารพัดมักเลย
ครับ
คน คนมัก มัก ซื้อเลข
มักคักแล้วเพิ่นแฮงมาบอกคักๆเนาะค่ะ
ครับมาบอกคักๆ
บอกว่าจะให้เก้างวด
เก้างวดบอกแล้ว
ตอนนี้ได้มากี่งวดแล้วคะ
สองมือมัน เมื่อวานบอก อันนี้ได้สี่งวดแล้ว
สี่งวดติด
เข้าห้างวดนี้
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนจะเป็นงวดที่ห้า
ครับงวดที่ห้า แต่ว่าต้องเข้าอีกแหละดูดูแล้วต้องเข้า
แต่อาจารย์ย่านี่ ดึงไว้หลายแล้วเนาะค่ะ
หลายแล้วครับ
ตัวเลขที่
ครับหลายแล้ว
เพิ่นมาบอก
เสียให้ งวดผ่านๆมาผมดึงเอาแต่ศูนย์หกเนาะมันออกหกศูนย์
ครับ
โอ้บ่เอาตัวกลับ
ครับ
ครับมันเอาตัวกลับ งวดนั้นงวดก่อนก็ หกหนึ่ง ดึงเอาแต่หกหนึ่ง
อืม
ดึงเอาแต่หกหนึ่งออกหนึ่งหกเลย
งวดหนึ่งหนึ่ง
ก็มันบ่ห่างกัน เลขก็เดียวเดียวเองเขาคือเก่า ครับ
ครับ
วันนี้ก็มั่นใจคือเก่าแหละ
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่า
เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นมาบอกแล้ว
เพิ่นบอกตัวใดค่ะ
ครับบอกแปดเก้าเม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียวหรือบ่อาจารย์ยางวดนี้
ครับ ครับเม็ดเดียวแปดเก้าเม็ดเดียว
อ๋อครับ
บอกตรงๆเลยแปดเก้าเม็ดเดียว เก้าแปดแหละเก้าแปดเม็ดเดียว
อืม
กลับเอา
กลับไปนำเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะเสียดาย
ให้เก้าแปดเม็ดเดียว ครับตัวนี้แหละ
เราสามตัวที่อาจารย์ย่าว่าจับไห้น้ำนี่เป็นตัวเลขมาจาก
อืม
มันมันแกบอกว่าเม็ดเดียว
ไหนค่ะ
เก้าแปดบัดนี้เพิ่นก็โตทึ่งหรือโตหยังบ่ฮู้ เพิ่นบอกห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์แล้วก็สองหก ท้ายๆว่าสองหกนำเด้อเพิ่นว่า
อืม
ก็เขียนไว้
มีหาศูนย์แล้วก็สองหกนำ
สองหก ครับ ครับ ครั้งแรกมันก็บอก คนแรกมันก็บอกห้าศูนย์บัดนี้มันก็บอกเก้าแปดเม็ดเดียว เออบัดนี้สิไปเพิ่นบอกว่าสองหกนำเด้อเพิ่นว่า
สองหกนำเด้อ
ครับสองหกนำเด้อ
อ๋อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้อาจารย์
เพิ่มตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ผมมั่นใจมั่นใจไปเก้าแปดมั่นใจกว่า
อืม
ครับกับห้าศูนย์มั่นใจ
หาศูนย์กับตรงอยู่
ช่วงนี้
เป็นความฝันที่นั่งคุยกันกับนักรบบ่อาจารย์
กับหลักกิโล
ครับในความฝัน
อ๋อ
มันบ่มีเลขคำนวณหรอกผมบ่ฮู้คำนวณคำนวณเขาหรอกฝันอย่างเดียว
บ่ เที่ยวนี้ฝันคือทุกทุกเที่ยวคือสี่งวดที่ผ่านมาเลยบ่
ทุกเที่ยวทุกเที่ยว ครับ
ฝันเห็นแต่คนเดียวๆเลย
คนเดียวเดียว
ทั้งสี่งวดเลย
สี่งวด
โอ้
ชุดเก่าๆผมว่าได้อาบน้ำบ่บุท่องเลย
บ่
ทหารน่ะ คือสิบ่ได้อาบแล้วเนาะทหารเก่าแต่กี้ทหารออกรบมันบ่ได้อาบน้ำเลย
อืม ครับ
นอนกับดินกินกับทรายอย่างนั้นดิฝนตกมากก็อยู่อย่างนั้น
ครับ
มันบ่อันนั้น ทนนะ
อืม
ครับ
เป็นนักรบโบราณ
ครับ
ตั้งแต่สี่งวดที่ผ่านมานี่อาจารย์ยา มีแต่สองโตเนาะให้แต่เขาให้แต่สองโตเนาะ
ครับสองตัว ครับให้แต่สองตัว
แต่งวดนี้มาเพิ่มสามโตนำ
ครับสามตัวนำ
โอ้สิได้รวยกันบัดเทื่อนี้ล่ะหมู่เรา
ครับ
ครับผม อ่ะ
เปิดบอก
เดี๋ยวสิให้อาจารย์ยาบอกเลขเลยเนาะ
ครับ ครับนี่
เลขที่เพิ่น
ครับเขียนไว้แล้ว
ให้มา นักรบโบราณ
ครับนี่สามตัวดูเอาครับนี่ตัวกันตัวอันนั้นมีครับ
แม่นบ่ บ่มันมีหยังแหน่อาจารย์ยาบอก
ครับนี่
เอฟ ซี แหน่
ไป มีหกห้าศูนย์ครับนี่หกห้าศูนย์
ครับ หกห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ ห้าเก้า
ครับ
นี่แหละครับที่บอกว่า ทหารเก่าบอกครั้งแรกห้าศูนย์ บัดนี้ก็ออกบอกว่าเก้าแปดเม็ดเดียว นี่ แล้วก็บอกจะไปแล้วบอกว่าสองหกด้วยเด้อ
สองหกด้วยเด้อ
เออสองหกนำเด้อเพิ่นว่า
คือตัวฝันนี่ฝันคืนเดียวบ่คือว่าฝันจักคืนเหรออาจารย์ยา
ครับ ฝันขึ้นเดียวครับนี่ขึ้นเดียว
คืนเดียวกันเบิดเลย
ครับขึ้นเดียวตัวนี้
อ๋อ
ครับ ทหารเก่าอันนี้ของผมนี่
ครับ
ตัวกันตัวนี้
ครับ
ครับย่านมันย่านออกตัวเก่า
อืม
ผมย่าน แต่ผมมั่นใจตัวนี้แหละ
มั่นใจคือเก้าแปด
ครับมั่นใจเก้าแปดมั่นใจแห้ง
มั่นใจแฮง อ๋อ
ใจที่สุด
ผมก็ดึงเอาแต่ตัวนี้แหละผมมั่นใจ
ครับ เลขอีหยังอาจารย์ยาทางล่างน่ะโอ้เอามาเรียงไว้ซื่อๆบ่
ไหน เด็กโทรครับนี่โทร
อ๋อเบอร์โทรอาจารย์ยา
ครับเบอร์โทรครับ
อืม ห่วยเบอร์ออกเบอร์โทรตัวนี้บ่หนึ่งนี่
เบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรเก้าศูนย์
เออ
ทีนี้อาจารย์ยาให้สามตัวนี่สามตัวหน้าเบอร์โทรได้ไหม ศูนย์หกหนึ่งเห็นปะ
แม่น
อันเดียวกันเลยนะ
อ่ะเอาลงครับอาจารย์ยา
ครับ นี่เลยครับ
อยู่หลักกิโลก็มีนะครับ
ครับ
ครับมีครับ
ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งหกนะครับที่สังเกตมองเห็นนะครับที่หลักกิโลก็มีห้าศูนย์กับหนึ่งหก
ครับ
งวดนี้อาจารย์ยามั่นใจคือเก้าหกตัวเดียวเนาะเม็ดเดียวเลยโอ้
บัวเก้าแปด
เก้าแปด
โอ้
เอ้าบ่แม่นสิออกเก้าหกซะแล้วบ่นี่
ปากว่าไป
ปากพาไปตัวนี้ โอ้ย
เออ โอ้ยเพื่อนละ
โอ้
คิดเห็นแต่เลขรถเจ้าของ
ครับ ยังบอกดอกคันเออคันรถตู้เออพอ
เออ
ไปเคียงกันเนี่ย
ครับ
รถตู้
เป็นแนวทางของอาจารย์ย่าเนาะค่ะส่วนมากก็จะเป็นความฝันกับ
ครับ ครับ
ทางทหารเก่า
ครับ
ครับ
เนาะค่ะกับเกี่ยวกับตากับยายนี่แหละมันจะมาบอกมาซื้อกับตายาเนาะค่ะ
ทหารเก่า ครับ
ฝันล้วนๆ
ครับ ฝันล้วนๆครับ
นี่แหละ ดูหลักกิโลด้วย
ขอบคุณอาจารย์ยานะคะสำหรับ
ขอบคุณอาจารย์ยาหลายครับผมขอบคุณ
แนวทางความฝันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง
ขอบคุณครับ
YouTube แล้วก็ทางเพจ Khon Surin TV นะครับพากันเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางช่อง
ฝั่งด้านหลังจากนี้
อ่า YouTube แล้วก็ทางเพจด้วย Khon Surin TV นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ผมขอให้คุณผู้ชมนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ขอให้ เอฟ ซี ผมโชคดีทุกๆคนเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับผม สวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ